ฉันจะเป็นคนแบบนี้ ชอบออกตามหาคนที่ดีๆมาเก็บไว้ ก็ค่อยๆคบค่อยๆหา เพื่อจะเจอคนที่ใช่ ผู้หญิงจะขอเป็นฝ่ายเลือกเอง ผิดตรงไหนที่ฉันไม่รักเธอตอนนี้
ตี 4โอ๊ย ไอ้บ้า ไอ้นายอาร์ตี้ คอยดูนะ ฉันจะทำให้นายคลั่งยิ่งกว่าฉันซะอีก
อืม โอ้ ทำไมไม่มาอีกเนี่ย นี่ผมนัดคุณตี 5นะ คุณยังมีเวลาแต่งหน้าทันอีกเหรอ
แล้วฉันมาทันหรือเปล่าล่ะ
ทันครับ คุณเก่งมาก มาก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 
แล้วคุณนัดฉันมาทำอะไรเนี่ยตี 5ฮะ ฉันอยากรู้นะ คุณทำให้เวลาในการนอนครบ8 ชั่วโมงของฉันต้องหยุดชะงัก ดูสิเนี่ย ขอบตาฉันดำลึกบ่อเลยเห็นไหม
แต่ผมว่านะมัสคาร่าของคุณอย่างดำกว่าตาคุณอีก
เนี่ยคุณหยุดวิจารณ์ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ จะให้ฉันทำอะไรก็รีบบอกมาเลยปะ ไม่งั้นฉันจะกลับไปนอน
ขับไปนอนแต่ผมว่าคุณหยุดพูดสักทีสิแล้วเดินตามผมมาได้แล้ว
ไปไหนล่ะ ฉันถามว่าจะให้ฉันไปไหน
เดินตามผมมาแล้วกัน
โอ๊ย นี่ ขับดีๆสิ
เออ
นี่คุณ ฉันถามหน่อยเหอะทำไมคุณไม่ให้เขาเอาของสดไปส่งให้ถึงร้านเลยล่ะคุณจะลำบากมาเลือกซื้อเองทำไม
ปกติร้านผมเนี่ยก็ส่งตรงถึงร้านอยู่แล้วอะนะ
อะแล้วคุณให้ฉันตื่นเช้าแหกขี้ตามมาจ่ายตลาดกับคุณทำไมเนี่ย
ผมอยากให้คุณลองตื่นเช้าดูบ้างรู้ไหมการตื่นเช้าเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเป็นกุลสตรีมากขึ้น
คุณสตรี ชะคุณจะแกล้งฉันมากกว่าละสิ โอ๊ย
นี่เดินให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเดินกระย่องกระแย่งเหมือนกลัวจะกัดอ่ะ
คุณเนี่ยคุณก็ดูสิน้ำสกปรกขนาดเนี้ยคุณจะให้ฉันย่ำลงไปได้ยังไงคะ เดี๋ยวฉันก็ต้องไปทำงานต่อแล้วแล้วถ้าเจ้านายฉันถามว่าทำไมวันนี้ฉันมีกลิ่นแปลกๆฉันจะตอบว่ายังไงยะ
นี่ ก็ตอบว่าไปจ่ายตลาดมาสิครับ
อี
ไปไหน
โอ๊ยฉันจะไปรอข้างนอก
ทำไม เดินตลาดสดเนี่ยมันเสียหายตรงไหนฮะ นี่รู้ไหมตลาดติดแอร์ที่คุณชอบไปเดินเข็นรถโชว์หุ่นนะมันไม่สดเหมือนกับที่นี่หรอก แล้วขอเถอะนะ ถึงแม้ว่าคุณจะฉลาดเลิศล้ำเพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญาขนาดไหนนะช่วยก้มลงมามองคนข้างล่างบ้าง ตอนนี้เนี่ยนะหน้าคุณน่ะเชิดซะจนจะขนาดกับพื้นโลกอยู่แล้ว เฮ้ย
แล้วคุณมาด่าฉันทำไมเนี่ย
โทษครับโทษครับโทษครับ เปียหมดเลยอ่ะ
หอมจังเลยพี่เจ ทำอะไรทานเหรอจ๊ะ
สปาเกตตี้กุ้ง วันนี้พี่มีประชุมตอน9 โมงก็เลยทำอะไรง่าย
พี่เจ งั้นทำเผื่อจิ๊บอีกที่หนึ่งนะ พอดีว่าจิ๊บจะเอาไปเยี่ยมยายพิมพ์ที่โรงพยาบาลอะ
ๆไปเยี่ยมยายพิมพ์ที่ไหนนะ ยายพิมพ์เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่เจ พี่เจรู้ได้ยังไงอะว่ายายพิมพ์ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ก็จิ๊บไง จิ๊บเป็นคนบอกพี่เอง
เปล่า จิ๊บไม่ได้บอก
บอก
ไอ้ก็บอกว่าไม่ได้บอก
บอกเอ้ย
ก็จิ๊บบอก
ยังไม่ทันแก่เลยหลงหลงลืมๆแล้วเหรอ นี่เลอะเทอะใหญ่แล้วเนี่ย เอานี่อย่าจิ๊บ
ฮะ
ตกลงจะเอาสปาเกตตี้นี่ไปให้ใคร
ให้ป้าตรีกับลุงสารน่ะพอดีว่าวันนี้จิ๊บว่าจะแวะไปเยี่ยมลุงกับป้าที่กรม
คิดยังไงอยู่ๆถึงจะไปเยี่ยมเขาขึ้นมาฮะ
แหมก็คนอยากไปเยี่ยมก็ต้องไปเยี่ยมสิ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ พี่คิดถูกมากเลยที่ไม่เปิดคลินิกให้เรามันก็เจ๊งแน่ๆวันๆก็มัวแต่แวบไปนู่นทีแวบไปนี่ทีงานการไม่เคยคิดที่จะทำเห็นเรื่องอื่นนี่สำคัญหมด ระวังโรงพยาบาลเขาจะไล่ออกเขาสักวัน
คือไล่จิ๊บออกนะโรงพยาบาลก็เจ๊งอะสิ พี่เจรู้ไหม ว่าคนไข้ประจำของจิ๊บเนี่ยมีเป็นร้อยๆนี่
โอ้โหอย่างนั้นเลย
พี่เจ ทำให้อร่อยนะลุงกับป้าก็จะได้ชมไง พี่เจมองจิ๊บทำไมหรอ อ๋อจิ๊บรู้ละ จิ๊บสวยใช่ไหม <laughs> สวัสดีค่ะผู้กอง
สวัสดีครับคุณจิ๊บ ไปไหนมาเหรอครับ
คือเมื่อเช้าเนี้ยค่ะจิ๊บทำสปาเกตตี้ก็เลย ทำมาฝากผู้กองด้วย ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เมื่อวานนี้ผู้กองช่วยจิ๊บกับเพื่อนไว้นะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ ที่จริงคุณจิ๊บไม่น่าลำบากทำมาเลยนะครับ
ไม่ลำบากหรอกค่ะ จิ๊บก็ทำกับข้าวกินเองเกือบทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ
เก่งจังเลยนะครับ อายุแค่นี้ เป็นถึงคุณหมอ แถมยังชอบทำอาหารอีกด้วยครับ
<laughs> ก็แหมจิ๊บเป็นผู้หญิงนี่คะ ก็จะต้องรู้งานบ้านงานเรือนไว้บ้าง
เอ่อ จะเข้าบ้านก่อนไหมครับ
ไม่ล่ะค่ะ พอดีว่าวันนี้เนี่ยจิ๊บจะรีบไปเข้าเวรที่โรงพยาบาล แต่ถ้าผู้กองมีปัญหาเรื่องฟันแล้วก็เชิญเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนไข้ของจิ๊บไม่เยอะ เดี๋ยวจิ๊บจะรักษาฟันให้ฟรีเลยค่ะ
เหรอครับ พอดีวันนี้ช่วงบ่ายผมว่างเหมือนกันครับ
งั้นเจอกันตอนบ่าย 2นะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะล็อกคิวไว้ให้
ตกลงครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับ ชื่อร้อยเอกชายชาญ เป็นลูกชายของพลเอกอาจหาร อดีตผบ.ทบ.เพิ่งกลับมาจากฝึกอบรมที่อเมริกา ไม่ถึง2 อาทิตย์นะครับ อยากให้มาประจำการที่กรุงเทพ เข้าตำราแล้วครับ รูปหล่อพ่อรวยฐานะดี เป็นที่หมายปองของสาวๆครับ
ยังโสดเหรอ
เท่าที่ผมไปสืบดูนี่นะครับ เขาไม่คบใครเป็นพิเศษ แหมก็อย่างว่าครับสารวัตรเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก เนื้อนี่หอมกลุ่นเป็นที่หมายปองของสาวๆนั่นแหละครับ เอ๊ะข้อมูลนี้ยังไม่นิ่งนะครับ ยังมีอีกเยอะ